น้องเอลิเซียลูกสาวแพทริเซียโนตน่ารักน่าเอ็นดูมาก ลีลาอ้อนคุณย่า น้องเอลิเซียลูกสาวแพทริเซียโนตน่ารักน่าเอ็นดูมาก ดูจะเลี้ยงง่ายทีเดียวสำหรับน้องเอลิเซียลูกสาวของแพทริเซียกับโน้ตวิเศษ ซึ่งตอนนี้อายุได้ขวบกว่าแล้ว และน้องเอลิเซียก็กำลังจะมีน้องด้วย ตอนนี้แพทริเซียกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ และล่าสุดในอินสตาแกรมที่ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของเอลิเซีย ที่กำลังอ้อนคุณย่าหนักมาก หลานสาวไปหาคุณย่าอุไรวรรณ ลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่แพทริเซีย น้องเอลิเซียน่ารักน่าเอ็นดูมาก แบบนี้จะไม่ให้คุณย่าหลงได้ยังไงไหว เรียกว่าใครเห็นคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์ให้กับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเอลิเซีย